ว้าวทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกับโอ้ยนี่มัน back to school โรงเรียนนี่นักเรียนนอนหลับอยู่ในข้างๆโรงเรียนเลย มีเจ้าอะไรกันบ้าง ตัวแรกเป็นเจ้า buffalo ว้าว รอก่อนนะ เดี๋ยวรอไปพร้อมเพื่อน ตัวต่อไปเป็นเจ้าไดโนเสาร์อ้าว รอก่อน รอก่อน นี่มีเจ้า elephant ด้วยเราปล่อยให้ไปพร้อมกันดีกว่า one two three let's go โอ้โห ไดโนเสาร์ต้วมเตี้ยมกับเพื่อนเลยทุกคน ดู นี่มี elephant อีกตัวหนึ่งตามไปด้วย ไปเลย ว้าว ดู ผู้นำก็คือ buffalo โห buffalo ว้าว นี่ เดี๋ยวมาลองปล่อย buffalo อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะคะทุกคน ดูดิเขาจะตามทันหรือเปล่า โอ้โห ยังเร็วเลยทุกคน ว้าว สุดยอดไปเลย นี่ ว้าว โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย